ข้อความจากฑูตสวรรค์ ที่รัก เราอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนทุกท่านในการเดินทางบนโลกของคุณ หลายท่านอาจรู้สึกไม่สบายใจในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เนื่องจากสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ เราอยู่ที่นี่เพื่อบอกคุณว่า พระผู้ช่วยให้รอดที่คุณรอคอย อยู่ในตัวคุณจริงๆ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง ประกายไฟที่พวกเขาเรียกว่าพระเจ้า คุณต้องรู้ว่าชีวิตของคุณไม่ใช่อุบัติเหตุ คุณและตัวตนที่สูงขึ้นของคุณได้สร้างทุกส่วนในชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตในฐานะจิตวิญญาณ ที่อาจดูน่าประหลาดใจสำหรับคุณ คุณอาจคิดว่าในฐานะคนคนหนึ่ง คุณจะไม่แสดงโรคที่คุณพยายามจะกำจัดออกไป แต่ที่รัก คุณไม่ได้เป็นเพียงร่างกาย คุณคือจิตวิญญาณอันงดงาม ที่ได้รับประสบการณ์ทางโลกบนโลกใบนี้ ตอนนี้ถึงเวลาต้องตื่นมารู้เรื่องนี้แล้ว คุณไม่ใช่เหยื่อ ทางเลือกเป็นของคุณทั้งหมด ตอนนี้เป็นเวลาที่จะก้าวหน้า ไปข้างหน้าสู่สวรรค์ใหม่บนโลกที่คุณได้สร้างขึ้น ในฐานะที่เป็นวิญญาณที่มีชีวิต คุณมีพลังในการสำแดงออกมา ดังนั้นด้วยจิตวิญญาณนั้น คุณสามารถทำสิ่งที่คุณต้องการสำหรับอนาคตของคุณ หากย้อนดูอดีตจะนึกถึงความจริงของคำเหล่านี้ พวกคุณทุกคน คุณได้สำแดงทุกสิ่งในชีวิตของคุณ เพื่อการเติบโตของจิตวิญญาณของตัวคุณเอง คุณอาจไม่ชอบสิ่งที่คุณแสดงออกทางร่างกาย แต่ท่านที่รักมันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการเติบโตของจิตวิญญาณของตัวคุณเอง และมันเพิ่งนำคุณไปยังที่ที่คุณอยู่ตอนนี้ อย่ารอช้า เพื่อให้คนอื่นตื่นขึ้น คุณเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ต้องการแสดงทาง คุณมีพลังในการสำแดงโลกใหม่อันรุ่งโรจน์ และเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา คิดเอาเองว่าสิ่งที่คุณต้องการสำหรับตัวคุณเองจริงๆ และให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดของทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพราะมันจะเป็นอย่างนั้น หากคุณไม่แน่ใจว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการอะไรให้นั่งสมาธิบ่อยๆ แล้วขอความช่วยเหลือจากไกด์ผู้นำทางของคุณ อย่าคิดเกี่ยวกับข้อจำกัดเช่น ฉันไม่มีเงินจะทำสิ่งนี้ คิดบวกในทุกสิ่งที่คุณพูดหรือทำ มีคนเบี่ยงเบนความสนใจมากมาย และพวกเขาพาคุณออกจากงานหลัก ตัวเองมีงานอะไร เข้าไปข้างในและนั่งสมาธิบ่อยๆ เพื่อที่จะได้กลายเป็น Divine Soul ที่สามารถสำแดงสิ่งที่ต้องการได้อย่างทรงพลังที่สุด ที่รัก อย่านึกถึงอนาคตที่เป็นลบ แต่สำแดงองค์หนึ่งในเชิงบวก ในขณะที่คุณทำการสำแดงโลกที่มีความสุขนั้น อนาคตที่รักอยู่ในมือของคุณ ทางเลือกเป็นของคุณ ความมั่งคั่งเพียงพอในโลกที่ทุกคนจะได้เห็นการเติมเต็มความปรารถนาของตนเอง แต่ก่อนอื่นคุณต้องเชื่อ พวกเขาต้องเชื่อใจ พวกเขาต้องมีศรัทธาในพระองค์และในตัวเอง เหมือนอย่างเคย เราพร้อมช่วยเหลือคุณในการเดินทาง แต่เราไม่สามารถทำเพื่อคุณได้ เราก็ส่งความรักและพรมากมาย เราคือนางฟ้าแห่งสวรรค์ ขอบคุณนางฟ้าแห่งแสง ขอบคุณที่เติมเต็มชีวิตฉันด้วยความเข้มแข็ง ความไว้วางใจ ศรัทธา สันติภาพ และความสามัคคีเสมอมา คอยนำทางฉันไปสู่ขั้นตอนใหม่ของการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณค่ะ